ตะวันฉายโดนน็อกยก สาม นะครับ จากการต่อยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับณไซตามะซูเปอร์อารีนานะครับ โดยโดนมาซาอากิโนอิรินะครับน็อกด้วยหมัดซ้ายเข้าไปครับ ก็เรียกได้ว่าช็อกนะครับ แฟนมวยชาวไทยกันไปทั้งหมดเลยนะครับ ก็แน่นอนครับตะวันฉายแชมป์โลกขวัญใจนะครับของคนไทยในหลาย ๆ คนครับ คนไทยก็คิดว่าตะวันฉายไม่ว่าจะชกอะไรนะครับคิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทยไว้ใจได้หมดครับ อาวุธนี่แข้งหนักมากโดยเฉพาะแข้งซ้ายเนี่ยนะครับเตะ แขนหักขาหักกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าดูดีๆครับ ผมคิดว่าตะวันฉายเนี่ยถนัดกติกามวยไทยมากกว่าคิกบ็อกซิ่งนะครับ ก็จะมีอยู่แค่แมตช์เดียวที่ต่อยมวยไทยกับโจไปแล้วเนี่ยมีดราม่ากันขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ ต่อยมวยไทยเนี่ยหาตัวจับยากครับอันนี้ตะวันฉายมาแพ้คิกบ็อกซิ่งครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยใครเป็นคนชนะครับ ญี่ปุ่นชนะหรือเปล่านะครับนักมวยญี่ปุ่นชนะหรือเปล่า ก็ถูกส่วนหนึ่งครับ แต่ผู้ชนะที่สุดเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าคือบอสชาตรีศิษย์ยอดธงนะครับ แล้วก็ลีกวันแชมเปี้ยนชิพนั่นเองครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเท่ากับว่าเปิดตลาดญี่ปุ่นครับได้อย่างถล่มทลายครับ มีนักมวยญี่ปุ่นชนะนักมวยไทยขึ้นมานะครับ วัดได้จากง่ายๆครับ ยอดการเข้าชมในเว็บครับทำให้เว็บไซต์วันเนี่ยล่มไปหมดครับ เพราะว่าแฟนชาวไทยก็ดูแฟนญี่ปุ่นก็ดูนะครับ การจัดที่เมืองไซตามะครั้งนี้ครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ได้รับการตอบรับที่ดีที่สุดนะครับของการจัดวันแชมเปี้ยนชิพนอกประเทศไทยนะครับ ไปกาตาร์ก็ยังสู้ไม่ได้ครับ ไปที่อเมริกาก็ขายตั๋วไม่หมดจนจนต้องยกเลิกนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่านี่แหละครับ บอสชาตรีชนะสุดๆครับ ก็จับตาครับ ถ้าวันนะครับยึดหัวหาดญี่ปุ่นได้นะครับ เหมือนที่ญี่ปุ่นมี เค วัน นะครับ วันเนี่ยจะได้ทั้งไทยและญี่ปุ่นครับ เท่ากับว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆครับ ก็บอกเลยครับ ตะวันฉายแพ้น็อกในครั้งนี้ครับ รายได้หมื่นล้านรอบอสชาตรีอยู่ที่ญี่ปุ่นครับ